ครับ ก็ลุยกันต่อครับ วันนี้วันที่ 21 ยังอยู่ประตูน้ำที่ 2 ครับ ตอนนี้ซันนี่ก็กำลังเดินมา 210 ตักอยู่แล้ว ก็ถ่ายเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าไม่รู้วันไหน ไหนว่าไอ้ออกไปทำงานข้างนอกมั้งนะครับ ยังไม่แน่นอน เผื่อออกไปได้งานปลาอื่นมั้ง แต่อยู่ในนี้ก็ผ่านครับ แต่นี่เอาเห็นได้ทำงาน อันนี้ 204 นางฟ้าครับ 204 นางฟ้า สมาต้นโมนีควายครับ วันนี้แต่ที่รักกันตารุงแล้วสมาต้นเออ แต่ตักกี่ปุ้งครับ แต่ว่าซุปเปอร์เอ็กซ์ตักเลยตรงนี้ ซึ่งวันนี้ก็สลับกัน ก็เวียนกันครับเด็กกู แต่ซุปเปอร์เอ็กซ์นั้นแกตักไม่มากครับ ตักที 4 โมง 5 โมง ก็มันจมเลยว่าเนี่ยตักมากไม่ได้ ช่วงนี้ก็กินอิ่มนอนหลับครับ มีงานทำทุกวัน ตื่นถึงก็รู้แล้วว่ามีงานทำนะครับ คนทำงานก็สบายใจ ว่ารู้ว่าต่อเช้ามีงานทำแน่ครับ กินอิ่มนอนหลับ ไม่เหมือนแต่แรก แต่แรกลมๆ แล้งๆ ตื่นถึงมาไม่รู้ไปไหน โทรหางานกัน โทรก็ว่ารับเม็ดวันแกร้อย โทรเอง หาเอง ลำกัน แต่วันนี้ไม่ต้องครับ แต่นี้นายหัวเขางานมากครับ นายหัวเขาเก่ง 204 นางฟ้า ต่อไป ต่อไป ซุปเปอร์ร็อกกี้ 210 ครับ คันนี้ก็เกียร์คูลเลอร์ นี่คนเป็นเถ้าแก่ครับ คนเป็นเถ้าแก่ มีให้ลูกน้องทำทุกวัน ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ การทำงานอยู่วงการนี้ คือแหลงพรือว่าแหลงไม่ค่อยถูกกันผม มันต้องสังคมครับ สังคมกับเพื่อนต้องมีอันทำมากนะครับ เหมือนเถ้าแก่เรานี่ชัดเจนเลยแก ปิดรังอยู่มานี่ครับ เถ้าแก่ผม จำหน่ายรถบรรทุกทุกรุ่นเลยครับ แต่ถูกเถ้าแก่บางคนนะ เถ้าแก่บางคน ถ้าว่าพบไอ้เถ้าแก่ที่ว่าหูเบาอัน จำตายโบ๋เลียเลยครับ โบ๋เลียไม่เป็นเรียบร้อยเลย เถ้าแก่คนไหนหูเบานะ ส่วนมากไปตายกับโบ๋เลีย ซึ่งโบ๋ที่ตายซ้ำซากคือโบ๋เลียไม่เป็นครับ เป็นเถ้าแก่นี่ต้องหนักแน่น อย่าหูเบา ต้องฟัง ต้องมีเหตุผลกับลูกน้องครับ ถ้าหูเบาตายเลย ตัวนี้ 210 ต่างคนต่างขับต่างสไตล์กันนะครับ เพราะว่าคนขับมันไม่เหมือนกันทุกคนครับ ขับรถ สไตล์ใครสไตล์มันครับ แงขับเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้คนขับรถ ต่อไป 320 เมกา 320 อันนี้ยูโร 2 ครับ คันเร่ง ใช้คันเร่งได้เลยครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า ของโกยมควนขุนครับ เครื่องบินมาจากควนขุนคันนี้ ของผมคันนี้ เถ้าแก่ก็เปลี่ยนเครื่องเป็น 195 บูเลยแล้วครับ ก็ยังมีปูนๆ มั่งครับ เวลาวิ่ง ต่อปูน ต่อปูน แต่ปลายหักได้แล้ว ปลายแต่ท้ายหักได้แล้ว ตกกองดินครับ อยู่นี้กินอิ่มนอนหลับนะครับ มีงานทำทุกวัน ทีนี้ก็จ้างค่ารถวิ่งเที่ยว 110 บาทครับ ค่ารถ คนขับเที่ยวละ 20 บาทนะครับ วันหนึ่งก็ 40 เที่ยว 50 เที่ยวครับ วิ่งกัน ที่อื่นก็จ้างพันนี้ไหมไม่รู้นะ ก็จ้างกันพันพรือ บอกมั่ง คอมเมนต์ได้ครับข้างล่าง ทีนี้จ้างเที่ยว 110 บาทครับ ปกติเขาจะแล่นอยู่เที่ยว 120 นะครับ วิ่งงานพันนี้เที่ยว 120 เดี๋ยวนี้งานชลประทานเที่ยว 110 ครับ ก็ให้คนขับเที่ยว 20 บาท โอเค ก็ไม่จ่ายครับ เที่ยว 20 ครับ หลวดทีนี้วันเป็นพันกันนะ ประมาณ แต่อย่าหลวดมากแรงเนี่ยมากได้ เอาเครื่องบินครับ เครื่องบิน ถ้าถามว่าเที่ยว 110 บาทวิ่งไกลไหม แค่รถก็ไปกลับ 200 เมตร แล้วก็ไปกลับประมาณ 300 เมตร 400 เมตรครับ ไกลสุดก็ไปกลับ 1 โล นั่นแหละ ไกลสุดก็ไปกลับ 1 โลครับ ที่อื่นก็จ้างพันพรือ ไหนลองบอกได้มั่งนะ ทีนี้ก็จ้างกันพันนี้ครับ แต่ถ้าเป็นงานเอง งานเหมือนที่อื่นก็จ้างกันเที่ยว 120 ครับ เที่ยว 120 นี่ขับรถก็อย่าต้องขับโค้งๆ ครับ เพราะว่าอีซิ่งเอาแต่เที่ยวไม่ได้ครับ ซิ่งทำแต่เที่ยวไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราคิดแลให้ดีนะ เราขับโค้งๆ อยู่ในวันที่ 10 เที่ยว 50 เที่ยวเราได้ทุกวัน ถ้าว่าเราขับหยาบนี่ แหนบกูหัก อะไรเงินกูพังนี่ มันเสียไปเวลาไปวันสองวัน พอเสียเวลาวันสองวัน กี่แล้ววันหนึ่งเราตีไปว่า 10 เที่ยวต่อวัน 2 วัน 100 เที่ยวแล้ว มันเสียเวลาไป แต่ถ้าเราขับโค้งๆ แบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆ นี่ มันได้ทุกวันนั่น จริงไหมเติ้นวะ เดี๋ยว ผมว่าเขาจ้างก็แพงอันนี้นะ เที่ยว 20 บาทนะ เขาจ้างเที่ยว 20 บาทแพงอันนี้ ซึ่งเราทำเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องโค้งๆ รถกัน มันได้ทุกวันนั่น รถเราไม่เสียนะ มันก็ได้วิ่งทุกวัน แต่พอรถเราเสียนี่ อย่างน้อยวันสองวันได้หยุดงาน ซึ่งเบี้ยมันสูญไป 1,000 2,000 นู้ 2 วัน แต่ถ้าเราไปเรื่อยๆ แล้วตายนี่นะ เราได้ทุกวันนั้น งานตอนดินนี่คือว่า หยาบไม่ได้กับรถ แต่ก็มันวิ่งบายวิ่งคล่อง มันไม่มัวเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกวันนี้มวยตาย อยู่แบบนี้ดีวะ เนี่ย คนเรานะครับ คนเรา มันอยู่กันต้องให้ความเคารพกันมากนะครับ คนทำงานขับรถนะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง รุ่นตา รุ่นน้า รุ่นปู่ ต้องให้ความเคารพกันทุกคนนะครับ เพราะว่ามีอะไรมันปรึกษากันได้ ถึงเราจะมาต่างที่ต่างบริษัทกัน ถึงมาอยู่แห่งเดียว สร้างมิตรภาพดีกว่าสร้างศัตรูนะครับ มีอะไรมันปรึกษากันได้ ต้องให้ความเคารพกันทุกคน ซึ่งคนขับรถนะไม่ต้องแสดงนะ ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องโชว์พาวเวอร์ ขับดีไม่ดีเพื่อนมันโชว์เอง ถ้าขับเปรตๆ ก็เพื่อนมันเอาไปนินทา ถึงว่าไหม ไม่ต้องโชว์นี่ครับ ดีไม่ดีเพื่อนมันโชว์เองนี่ ขับรถไม่ต้องทำเก๊า ขับไม่ดีเพื่อนมันก็เอาไปนินทานี่ สร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูครับ คนเรามันอยู่แห่งเดียวกันแล้วครับ กันต่างคนต่างทำปี ต่างคนต่างโชว์นั้นครับ แต่ว่าไม่แหลงกันเลย เพราะว่ามีไรมีงาน มีไรมีนั้น มันก็แหลงกันไม่ได้ครับ อีรวนไรมันก็รวนกันไม่ได้ แต่ว่าเราอยู่กันแบบนี้เนี่ย อยู่กันแบบนี้นะครับ มีไรเราคุยกันได้ รถไรปัดหรือก็เราช่วยกัน ถึงจะมาต่างที่ต่างบริษัทก็ มันดีกว่าครับ บางคนนะมาขับรถใหม่ รถแต่ง ทำผี ทุกวันนี้นะ ผมบอกใครไปไหนก็ ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนนะ ถ้าเติ้นทำผีทำพาวเวอร์นะ เพื่อนมาก็ชอบไหม ไปได้ทำผีพอได้ เพื่อนหลีกกันส่วนมาก เพื่อนไม่อยากเข้าใกล้ แต่ถ้าเติ้นมีน้ำท่อมนะ ใจเติ้นเข้าพรือ แหลงก็เข้าหาเนี่ย ถ้าเติ้นมีน้ำท่อมมัน ทุกวันนี้ บ้านเรานี่ไม่หรอย วันนี้ไม่ได้แล้ว หมดแล้ว วันนี้หมดแล้ว เอ้ย แหลงไปเรื่อยๆ เปลืองน้ำลายนี่ ไม่รู้แหลงอะไร กว่าตายระเบิดเลยแล้วก็ลูกพี่ ตอนนี้เราได้สกัดดาวรุ่งไปหนึ่งคันแล้วนะครับ คันไอ้ซุปเปอร์ 200 กิ ร็อกกี้ 210 เนื่องจากซีลใต้ปั๊มรั่วครับ ถูกกำจัดสกัดดาวรุ่งได้แล้ว ชาติจริงไม่รู้ใครกว่าป้า แต่ลูกพี่ก็เตะอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ใครไปเตะขวางทางสกัดดาวรุ่งได้แล้ว ลูกพี่ก็พอได้เตะอีก เตะเต็มที่เลยแล้วบนทาง ชาติจริงๆ ว่าป้า ใครสักที เออ นะ ไม่รู้ใครเว้ย รถก็เหลืออยู่สี่คันแล้ว ก็ยังไม่รู้ใครที่สกัดดาวรุ่ง แต่ของฮอด 210 ร็อกกี้ 210 มันถูกสกัดดาวรุ่งเลยกัน ไปได้แล้ว ซีลใต้ปั๊มรั่ว ตอนนี้เหลืออยู่ข้างละสี่คันนะ ตาปลานูก็สี่คัน ตานี้ก็สี่คัน ตักจุดละสองตัว อันนี้ฮีโน่สอง อีซูซุสอง ไม่รู้ใครสกัดดาวรุ่ง พี่ต้นปอน พี่ต้นเตะตามมันกันเนี่ย แหลงเตะขวางทางได้แล้ว หัวหน้าก็สั่งเลยเนี่ย เตะขวางทาง เตะดิน เนี่ยสกัดดาวรุ่งเพื่อน ไม่รู้ใครสกัดดาวรุ่งได้แล้ว <laughs> ชาติจริงกว่าป้า เออ เอา ตั้งติดต่อ